เอาที่ไหนละตัวลงไทยไป
ลงแล้ว
เห็นปะ
ลงแล้ว
เออทายแต่อีหลายังไม่ต้องทายใครก็ได้เออ
อำไก่มาทุกคนตรงนี้น้ำกันกับมันไหม
เออเออเออทายเลยตันตันกระโดดขึ้นดิ มาเล่นน้ำค่ะมาเล่นน้ำ เอาเจ้าย่ำ
โอ้ไปเห็นหง ใจ
อุ้ยดีดี นี่เรา
กล้ากล้ากลัวกลัวเธออ่ะ
พระใหญ่ ตรงนั้นคือพระใหญ่นะคะตรงนู้นค่ะพระใหญ่ตรงนู้นค่ะ ไหนเจ้าพระใหญ่ไหนตุ๊กโตะ พระใหญ่ตรงไหนตรงนั้นที่ที่เราไปใช่ไหมยายจอย
เมียน
แต่วันนี้เรามาฝั่งนี้
น้ำทะเลติดคอ พูดผิด แล้วมันติดคอ
จากนาทีละ
มันก็บ่ขึ้น
นะเจ้าก็ถ่ายไป
อยู่ว่างเลย ตายแล้วเนาะ
มันติดคอแม่
เออได้หนึ่งนาทีละได้ละ ได้เยอะ นี่คือตากล้องนะคะเมื่อกี้นี้คือตากล้องค่ะ สกปรกน้องบอกว่าสกปรก สกปรกนี่สกปรก เออ สกปรกสกปรกอ่ะ อีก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 นะอีกอีกนาทีหนึ่งอีกเลยนาทีหนึ่ง
ฮะ
เอาถ่ายถ่ายมาเออ
เอาคือเห็นหนักกูติ
นะ
โอ้บรรยากาศดีเลยเอามือมือ
บรรยากาศบ้านเราใครคิดถึงบ้านเราก็มานะคะ เออบรรยากาศเออบรรยากาศบ้านเรานะหนาวหนาวต่อค่ะเออ เออ
ยิ้มในถั่ว หน้าบุญมูอยู่อยู่ สามวินาทีเอาตัวนี้
ได้ไป
สามเลยไหม
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย